สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉัน Fon Phrueksa ศักดิ์รัตนพรค่ะ ในนามตัวแทนเจ้าภาพและบ่าวสาวนะคะ ขอต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ เข้าสู่พิธีหมั้นและพิธียกน้ำชา ระหว่างเจ้าสาวของเราค่ะ คุณออนจิราผูกทวนทองหรือคุณแอมนะคะ และเจ้าบ่าวของเราค่ะ คุณอดิเทพแพงสร้อยนะคะ หรือคุณเอสค่ะ ซึ่งในอีกสักครู่นะคะ เราก็จะเข้าสู่พิธีสู่ขอ พิธีสวมแหวนหมั้นนะคะ พิธีทานขนมผีและพิธียกน้ำชาค่ะ สำหรับพิธีต่อไปนะคะ เรียกกันว่าพิธียกน้ำชานะคะ หรือขันแต๊ค่ะ พิธีนี้เองนะคะก็เป็นตามประเพณีของชาวจีนนะคะ ที่ได้ให้บ่าวสาวได้ทำความรู้จักกับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ พิธียกน้ำชานี้เองนะคะ ก็ได้ให้บ่าวสาวเนี่ยได้ขอขมาลาโทษคุณพ่อคุณแม่นะคะ และคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็จะได้มอบสิ่งของอันเป็นมงคลให้กับบ่าวสาว ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอนหลักในการใช้ชีวิตคู่ต่างๆนะคะ เพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยได้มีพรอันเป็นประเสริฐนะคะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะก็คงหมดหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะ ดิฉัน Fon Phrueksa ศักดิ์รัตนพรค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดหรือบกพร่องประการใดนะคะ ในนามตัวแทนเจ้าภาพและบ่าวสาวก็ต้องขอกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ